นี่คือพลังของ Leafeon นะฮะ คุณดูขึ้นมา จากนั้นใช้ท่านะฮะ ตี้จิตติดจี้ให้น้องนกฮูก ติดจี้ให้ตัวนี้ Retreat ทื่อ แป้งหราง ตีไปเลย แล้วคุณดูความเก่งของมัน ชืบ ชืบ ชับ โช ตีมันซะ นี่นะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Decidueye อี เอ็กซ์ อีกครั้งหนึ่งนะฮะผม เพราะว่าตอนนี้เจ้านกฮูกได้มีแก๊งใหม่นะครับผม ก็คือแก๊งอีบุยของเขานั่นเอง เราจะมี Leafeon ร่างธรรมดานะฮะ Leafeon อี เอ็กซ์ แล้วก็ Nymphia อี เอ็กซ์ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มีอย่างละหนึ่งใบนะครับผม โดยแต่ละตัวก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะสำหรับเจ้า Nymphia แน่นอนว่าก็มาเพื่อเร่งจั่วนะฮะ ส่วนเจ้า Leafeon ตัวธรรมดาเนี่ยก็มีไว้เพื่อปิด damage ที่ขาดรวมไปถึงใช้ในการจัดการพวกตัวปัญหาอย่างเจ้านกเวนได้นะครับ และตัวทีเด็ดของ deck นี้เลยนะฮะสำหรับ Leafeon อี เอ็กซ์ นะครับผมที่จะช่วย ramp Energy พืช หนึ่ง จี้ได้ทุก turn นะครับถ้ามันอยู่ Active Zone นะซึ่งมันจะช่วยทำให้เจ้านกฮูกนะฮะ Leafeon ร่างปกติรวมไปถึงตัวมันเองเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเลยทีเดียว โดยเราก็จะใส่อีบุยมาทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมเป็นอีบุยร่างจั่วหนึ่งใบเนาะแล้วก็เป็นอีบุย อี เอ็กซ์ นะครับผมอีก สอง ใบ ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกใส่เป็น อีบุย อี เอ็กซ์ นะฮะเพราะว่ามันสามารถใช้ หนึ่ง จี้แล้วตี สามสิบ ได้นะครับซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์นะฮะเวลาเราเอามาแปลงเป็น Leafeon เนาะตาแรกตี สามสิบ ตาต่อไปตี เจ็ดสิบ เป็น หนึ่งร้อย damage เลย รวมไปถึงการฝาก damage สามสิบ เอาไว้นะฮะก็จะสามารถทำให้เจ้านกฮูกของเรานะฮะยิง Pierce of Pain ปิดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง วิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยฮะโดยรวมถือเป็น deck ที่เล่นสนุกนะฮะแล้วก็ค่อนข้างเก่งด้วย โดยเฉพาะต้นเกมนี่ถือว่า flow flow เลยทีเดียว แต่ข้อเสียของ deck นี้นะฮะก็คือว่า damage มันจะค่อนข้างเบา ซึ่งมันจำเป็นก็ต้อง set up เปิด damage ตอนแรกมาก่อนเนาะน้องนกฮูกถึงจะใช้ Pierce of Pain ได้ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือก e b u E X มานี่แหละครับ ก็ถือว่าสนุกนะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะฮะ โอเค แล้วก่อนที่จะไปชม gameplay กันนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปและ deck ใหม่ๆนะครับผม ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับปูโอเคมาฮะ เริ่มคนที่สอง เจอกับน้ำนะฮะอืม deck แรว่าโอเคเกรดนินจาตามสูตรอืมอยากได้อีบุยอะ research เลยนะฮะ มาถึง โอเคถ้า turn หน้าเขาแปลง อุ๊ย อันนี้เศร้านะ research ฉันเนี่ยไม่ได้ใช้นะ ขอ research อืมโปเกบอลโอเค ชึบ มา งั้นผมจะลง ไปแค่สองตัวก่อนก็ได้เนาะ หรือสามไปเลย สามไปเลยก็ได้ ไอเรามันฟาร์มอีบุยอยู่แล้ว ก็ตีเจ้าน้องกบนินจาครับผม ถ้าเธอหน้าสามารถ แปลงร่าง น้องโรเลตได้นี่มันจะ perfecto มากๆเลยนะฮะ ช่างไงสิ กันไงล่ะ โอเคเขาแปลงตัวหลังเนาะ ตีไผ่ น่าจะตีตัวแรกนะฮะ นั่นไงล่ะ โอเค ขอ Rare Candy มันสวยงามว่ะ I love you Rare Candy ไป ตีไปเลย เจ็ดสิบ damage จื้อ อืมฮึ โอเคครับ อีบุยอีกตัวขึ้นมานะฮะ อือฮึ ตีใครตีนกฮูกหรือเปล่า โอ้ ตีตัวหลังนะฮะ ซึ่งก็ดีนะ อ่าฮะ จั่วเหรอ ปึ๊บ อืม โอเค ผมตีต่อไปแล้วฮะ ตีต่อไปอย่างนี้บางทีก็เหงา ดีนะที่เขาติดจี้ให้กรีนินจาเมื่อกี้ทำให้ turn นี้ เอ้ยไม่ใช่ ที่เขาติดจี้ให้อีบุยเมื่อกี้ทำให้ turn นี้กรีนินจา ไม่พร้อมตีผมนะ โอเค คอนเซเด้ไปเลย เออ เราใส่อีบุยมาทำไมนะ น้องไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคฮะ เริ่มคนที่สอง เจอกับ ไฟฟ้า ไฟฟ้า อ่า ผมเริ่มด้วย อีบุย อี เอ็กซ์ เลยแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ตีเขาเลยใน turn แรกนะฮะ โอเค ลงทุกอย่างเท่าที่ลงไปได้ เจอแน่ อุ๊ย เป็น ไทป์หนูนะฮะ อืม น่ากลัวนะเนี่ย ถ้า Leafeon ขึ้นมือนี้มันจะ perfecto อยู่นะ อ๋อฮะ research ครับ ปึ๊บ โอเค ผมโปเกบอลไปก่อน ลงไปฮะ จากนั้น ที่จิตติดจี้แล้วก็ ไบมัน อืม ถ้าเธอหน้า แปลงได้นี่มันจะ perfecto มากเลยนะสำหรับน้องนกฮูกเนี่ย ซาบริน่าเหรอ โอเค อือฮึ โห แล้วตีแม่นซะด้วย พี่เขาตีแม่นเกิน ฮึบ โอเค research ครับ ชึบ ชาร์ป อืม สี่สิบ ใช่ไหม โอเค ตัวนี้ผมแปลง แล้วก็จั่วขึ้นมาฮะ อืมฮึ โอเค ถ้าอย่างนี้ผมต้อง collect ชื่อขึ้นมาก่อนนะ อีบุยตัวนี้ไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่อีบุย Leafeon ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ปัญหาของผมก็คือว่า ไอ้เต้านกฮูกยังไม่ขึ้นมือนะฮะ โอเค Sylveon ไม่ใช่ Sylveon ซิวาลี่ มาอุ๊ยอันนี้เจ็บ อันนี้แย่ โหดร้าย โอ้โห สวยงาม ถ้าเขาไม่มีมอน อือหือ มันก็ จี จี สิครับ นี่คือพลังของ Leafeon นะฮะ คุณดู ขึ้นมา ขึ้นมาจากนั้นใช้ท่านะฮะ ตี้จิตติดจี้ให้น้องนกฮูก ติดจี้ให้ตัวนี้ Retreat ทื่อ แรแคนดี แป้งหราง แล้วก็ใช้ท่าตีไปเลย สวยงาม ให้เอาเรื่องวะโอเค เอ็ม วี พี แล้วครับ Leafeon ผมให้น้องเลย ไป ลุยกันต่อ โอเคมาฮะ เริ่มคนแรก เจอกับไฟวิน่ากลัว น่าจัว แล้วเราเริ่มด้วยนกฮูกซะด้วยสิ อึ๊บ อือหือ เจ็บ บ่องเลยว่าเจ็บ เจ็บเนี่ยนวล รีเสิร์ชไปฮะ ชึบ ชับ โอเคเรามี อีบุยเนาะ แล้วก็ โรเลตอีกตัวนะฮะ เอนเทนโดไปฮะ อือหือ ใบแดงว่ะ ผิดแผนหมดเลย ตียังแรง เอ่อ โอเคผมโปเกบอลนะฮะ ได้อีบุยมาอีกตัว อืม เดี๋ยวดูว่าเทิร์นนี้เขาแปลงร่างได้เลยหรือเปล่านะ ไอโอโน่นะฮะ อือหือ แอบผิดแผน ไม่แอบอะเยอะเลยแหละ โอเคยังมีอีบุย เอ้ย Leafeon ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เฮลเมตอ่ะฮะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขาไม่มีแมวล่างสามเนาะ สวยงาม แบบเนี้ยก็สวยงามสิ โอเคครับ ส่งน้องตัวนี้ขึ้นไป ปึ๊บ อืม ใส่โคลนไปก่อน โอเค อย่าเพิ่งแปลงร่างนะ มีเฮลเมตต่อนะฮะ ผมอยากได้ อ่า ชื่ออะไรนะ Leafeon มากเลยอะ ปึ๊บ อ่า โอเคครับ ผมเอาอีบุยตัวนี้ ไปแทงสักหน่อยนะ สักนิดสักหน่อย แล้วก็เอนเทิร์นโดไปครับ โอเค ค่อนข้างจะตีเจ็บอยู่ สวยงาม รีเสิร์ช ขอ Leafeon ไม่ใช่ Leafeon โอเค Leafeon ถูกแล้ว พูดผิด แล้วคุณดูความเก่งของมัน ชืบ ชืบ ชาร์ป โช แล้วก็ ตีมันซะ นี่นะ เอ๋ย สวยงามว่ะ อื้อหือ มันโคตรจะโฟลว์เลยทีเดียวเชียวละ มาฮะ เริ่มคนที่สอง เจอต่อสู้ โอ้โห ต่อสู้ มันจะต่อยอีบุยผมตุยปะเนี่ย ต่อสู้อะไร อืม กาไป ตีได้เจ็ดสิบเนาะ น่ากลัว น่ากลัว โอเค Research ครับ อือฮึ บอลต่อ ชึบ เอาละผมจะ Research ไปก่อนหนึ่งจึก ชุบ ชับ โอเค อืม อ่ะ กัดไปฮะ มีตั้งหกใบเขาน่าจะแปลงได้นะคิดว่า มาละ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม มาแล้วไง โอเค และอีบุยผมแพ้ทางด้วยอะสิ อือฮึ โคตรแรง ชึบ จังหวะนี้หนีไปก็เท่านั้นน่ะเนาะ อ่ะผมติดให้กับ Decidueye เลย หนีไปก็เท่านั้น เพราะงั้นผมจะ จุเข้าไปนะฮะ อือฮึ ถ้าเขาไม่มีฮีลนะ โอเค ใช้ Research แบบนี้ไม่มีฮีลนะ แล้วทำไมพี่เขาไม่ติดจี้ให้กับ กาไบตัวข้างหลังอะ เพราะว่าแกกำลังจะโดนนกฮูกตีตายนะ แกรู้ตัวหรือเปล่า รู้ตัวหรือเปล่า เพียสออฟเพนไปเลย นี่นะ อืมฮึ น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเขาจะตีอีบุยตัวข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปลง โอ้โห มี แปลงได้ไหม โอเค แบบนี้ จี จี ฮะ ตีไปเลยลาการ สวยงาม อ่า จี จี ครับผม โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ deck Decidueye นะฮะที่จับคู่กับแก๊งอีบุยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Leafeon อี เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ตัวธรรมดารวมไปถึงเจ้านิมเฟียนะฮะ บอกเลยว่าค่อนข้างเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะฮะ แล้วก็ flow มากเลยทีเดียว ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะฮะ แต่ rank สนุกเลย และก่อนที่จะจากกันก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปและ deck ใหม่ๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ